เสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดหลังคากันแดดกันฝนให้ลูกสาวเนาะค่ะก็เสร็จเรียบร้อย มันก็เบิ่งแปลกตาไปอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าปกติอ่าตรงนี้วิไลมักให้มันโล่งๆให้มันลมให้มันมันแบบให้มันลมมันโกกดีบัดนี้พอมันเป็นหลังคาเออมันก็เบิ่งแปลกๆตาดีเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหมดไปเกือบยี่สิบพันเลยพี่ค่ะ <laughs> เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเฮ็ดจน อ่าให้ ลูกสาวเฮ็ด <laughs> ยืนหลังคาออกมาเฮ็ดเรียบร้อยน้องเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ว่าถามว่าเป็นน้องเฮ็ดเรียบร้อยหมดบ่บ่แม่นน้องเฮ็ดให้ค่ะน้องเฮ็ดงานให้เป็นแบบงานแบบผิดออกมาหน่อยหนึ่งเนาะผู้ใหญ่ก็จมถามว่า เป็นคนที่วิไลเป็นคนเรื่องมากเลยค่ะจริงๆโตวิไลเองนี่วิไลเป็นคนเรื่องมากเป็นคนจุกจิกจูจี้ อ่าตอนที่เขามาเฮ็ดครัวให้เนาะตอนที่อ่าวิไลจ้างสร้างมาเฮ็ดครัววิไลมักสร้างที่แบบอ่าวิไลมักสร้างคนที่มาเฮ็ดครัวให้เขาเฮ็ดงานดีเฮ็ดงานละเอียดแล้วก็เฮ็ดงานแบบว่าเฮ็ดงานเรียบร้อยเนาะค่ะอีกอย่างนึงยามเฮาบอกเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้จุดนั้นจุดนี้นี่คือคือบอกง่ายไหมคะพี่น้องคะคือบอกง่ายแล้วคือแบบว่าเออขอให้เฮ็ดตรงนั้นนี่ตรงนี้หน่อยคือว่า ถ้าบอกจริงๆว่าตัววิไลเองเนี่ยเป็นคนจุกจิกบอเป็นคนจู้จี้บอเป็นคนนั้นคนนี้บอวิไลยอมรับวิไลเป็นคนจุกจิกแล้ววิไลเป็นคนจู้จี้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ายามเฮาเฮ็ดหยังออกมาเนาะพี่น้องเนาะยามเฮาเฮ็ดหยังยามเฮาสิสิดัดสิแปลงหยังแต่ละสิ่งแต่ละอย่างให้มันเข้ากับเฮียนให้มันให้ให้มันเบิ่งออกมาดีเฮาก็ต้องจุกจิกจักหน่อยเฮาก็ต้องจู้จี้แต่วิไลก็ฮู้โตอยู่ว่าวิไลเป็นคนอ่า เอาง่ายๆละเอียด <laughs> มานี่น้องเฮ็ดแบบนี้วิไลอยากได้แบบนั้นน้องเฮ็ดแบบนั้นวิไลอยากได้แบบนี้คือคือบ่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 เข้ากันเนาะค่ะก็มี ก็มีก็มีเงียบๆๆๆกันนิดๆหน่อยๆค่ะหมู่บ้านน้องชายศูนย์น้องชายเมื่อเอ้า ก็ศูนย์ให้น้องชายเนาะพี่น้องค่ะอันก็ธรรมดาเนาะกะพี่กับน้องก็คือลิ้นกับฟันล่ะค่ะแต่ผัวเมียก็คือลิ้นกับฟันเนาะมันยังกระทบกันได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะลิ้นกับฟันยังกระทบกันได้นะภาษาอะไรกับคนเนาะกะแต่ก็ว่ามันก็เป็นนิดๆน้อยๆแล้วก็ไปเพราะว่าน้องชายเป็นคนจังซี่นิสัยจังซี่แหละค่ะพี่น้องค่ะฮู้จักนิสัยกันมาบัดนี้วิไลก็ได้สร้างในหมู่บ้านเนี่ยค่ะผู้เพิ่นเฮ็ดครัวให้ก็มามาเก็บงานค่ะมาเก็บงานมาแต้มหันแต้มนี่มาเฮ็ดให้ก็มันก็โอเคเรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยบัดนี้วิไลก็เลยมีฮ่ม <laughs> ฮ่มอยู่แบบว่า เพิ่มขึ้นมาอีกจากปกติตรงที่มันสีตรงนี้มันสีแดดเนาะค่ะแดดแล้วมันก็สีนั่งบ่ได้แล้วก็ตรงหน้าบ้านมันก็สิร้อนพอไอแดดยามบ่ายยามค่อยมามันก็สิร้อนไปตรงนั้นบัดนี้ก็สบายหน่อยนึงก็บ่ไกลกันเนาะค่ะก็อยู่ในโซนนี้ก็ไกลก็ออกมาจักหน่อยวิไลว่าสิเอาอู <laughs> สิเอาอูมาแฝนตรงนี้ค่ะเอาอูมาแฝนนอนสบายบัดนี้เย็นสบายร่มโกรกสบายไปอย่างนึงอีกอย่างนึงก็คือว่า อ่าแดดบ่มีค่ะมีพี่เพิ่นถามเนาะค่ะคลิปก่อนๆนั่นคลิปก่อนๆวิไลเฮ็ดไปพี่เพิ่นถามมาว่าตอนที่ไปสงดูกแม่นั่นเป็นหยังกะ ตรงที่เอาเอาดูกแม่เข้าไปใน ใน ตอนไปสงดูกแม่นอยู่เอากระดูกเพิ่นออกมาแล้วเขาเจ้าถามว่าคือบ่มีถาดว่าซั่นว่าคือคือบ่อยู่ในถาดกระดูกแม่คือบ่ได้อยู่ในถาด พี่น้องคะวัดบ้านวิไลเนาะค่ะตะกี้เพิ่นก็มีอยู่เพิ่นให้ย่ามย่าม ญาติโกโหติกาเฮาได้ล่วงลับไปแล้วนั่น เพิ่นก็ให้เฮ็ดถาดอยู่เอาถาดมาตั้งมาหยังบัดซุมื้อนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดกำแพงเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดกำแพงใหม่แล้วกำแพงมันดีแล้วมันมาตรฐานแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดถาดนั่นมันมันมันรกวัดซื่อๆนะคะพี่น้องคะ อ่าถ้ามันหลายหลายหลายต่อไปมันก็สิรกมันก็สิกินพื้นที่ของทางวัดเนาะวิไลก็บ่ฮู้ความคิดเขาเจ้าคือกันนะว่าความบ่เข้าใจว่าความคิดเขาเจ้าคิดจังใดคือกันพ่อพ่อมาถึงแบบว่าช่วงที่แม่วิไลเสียเนาะค่ะแม่วิไลเสียแล้วบัดนี้เขาเจ้าว่าบ่ให้มีถาดก็เลยได้เอาเข้าในกำแพงบัดนี้เอาเข้าในกำแพงมันก็บ่ได้ปิดเนาะค่ะเนาะจริงๆปิดได้ล่ะปิดปิดตายเลยแล้วก็บ่ต้องเอาออกมาให้เพิ่นอยู่ในหั้นแต่ว่ากำแพงที่แม่วิไลอยู่นั่นมันเป็นกำแพงอันเก่าอันที่หน้าบ้านวิไลนี่ถนนถนนหน้าบ้านวิไลตรงไปปุ๊บนี่มันสิแม่นวัดเลยเนาะค่ะพี่น้องคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงปุ๊บมันสิเป็นกำแพงวัดกำแพงอยู่หน้าบ้านวิไลนี่ค่ะวิไลส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นั่นนะคะนั่นที่มองเห็นนะคะพี่น้องคะนั่นก็คือกำแพงวัดเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นเฮ็ดมาใหม่เนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดบูรณะใหม่นั่นคือ อ่าบ้านวิไลก็สิอยู่ใกล้วัดเนาะค่ะถนนออกไปนอกบ้านเนี่ยคือเขตถนนของวิไลเนาะค่ะเนาะนั่นคือถนนส่วนตัวในบ้านของวิไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้ตรงกำแพงวัดที่เห็นพี่น้องเห็นเหลืองๆนั่นก็คือว่าเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่แล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบว่าเอาใส่อ่าใส่โกศกระดูกได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นค่ะ นั่นแหละค่ะ ที่พอพอวัดตรงตรงกำแพงที่เพิ่นเฮ็ดใหม่มันเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่แล้วมันก็สิมีช่องเนาะค่ะเป็นช่อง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 เพื่อที่สิใส่กระดูกของเอาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ว่าช่วงกำแพงของแม่วิไลอยู่นั่นมันเป็นกำแพงเก่าเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันเฮ็ดแบบว่าเรียบร้อยเพิ่นสิเฮ็ดฝั่งทางหน้าฝั่งเดียวเนาะค่ะที่เพิ่นบูรณะ เพราะว่าอ่ากะเฮ็ดแต่ละปีละปีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ละปีแต่ละปีก็หาเงินมันบัดนี้ตรงนี้มันมั่นคง แต่ว่าเขาเจ้าจองหมดแล้วของแม่วิไลบัดอยู่ทางพู้นก็เลยว่าเออเดี๋ยวถูกลอตเตอรี่ก่อนพี่น้องค่ะ <laughs> เดี๋ยวถูกลอตเตอรี่ก่อนจั่งสิได้มาเฮ็ดกำแพงให้ใหม่เนาะเฮ็ดกำแพงให้วัดใหม่จั่งสิได้เอาแม่เข้าเพิ่นบ่ให้มีธาตุนะคะ วิไลก็ขออธิบายว่าบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าขี้ถี่บ่แม่นว่าบ่อยากเอากระดูกแม่เข้าธาตุแต่ความหมายว่าเพิ่นว่าบ่ให้มีธาตุก็เลยได้อยู่จั่งซั้นนะคะ ถึงเวลาสงกรานต์มาก็เอากระดูก ก็เอากระดูกออกมาแล้วก็มาสรงดูกก็เฮ็ดตามประเพณีเพิ่นล่ะค่ะ แต่จริงๆ วิไลว่าปีหน้าฟ้าใหม่วิไลพออยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะเงินพอได้เงินเข้ามือแหน่ว่าสิเฮ็ดแต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นบ่ให้มีเนาะค่ะน้องก็เลยว่าบ่เป็นหยังถ้าเขาเจ้าเฮ็ดกำแพงเราก็ไปจองใหม่แล้วเราก็ปิดไว้เลยจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะโดยบ่ต้องเอากระดูกออกมาสรงเนาะค่ะเราก็แค่ไปเช็ดไปล้างไปถูไปทำความสะอาดอ่าพื้นที่บ่ให้มีหญ้ามีหยังรกประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยอธิบายให้ฟังนะคะ มาจนมาจนถึงช่วงนี้เขาเจ้าแบบว่าเขาเจ้าบ่อยากให้มีธาตุในวัดเพิ่นว่ามันรกนะคะ มันกินพื้นที่เพิ่นว่ามันรกเพิ่นให้เอาใส่ในกำแพงวัดไปเลยจั่งซี้นะคะ พี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ยี่ยี่สิบพัน <laughs> เห็นว่าหน่อยๆที่แรกวิไลก็คิดว่าประมาณสิบพันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็คิดว่าประมาณบ่ประมาณหมื่นๆเศษๆเอาไปเอามาหมดไปสองหมื่นโอ้ยพ่อใหญ่ว่าอันบอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เลยว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังสิเฮ็ดเรือนใหม่อยู่เฮ็ดเฮ็ดหยังว่าซั่นเออฉันเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็แล้วดอกว่าจะจ่มเถาะว่าซั่นว่าพ่อใหญ่ก็เลยจ่มบ่ได้ดอกค่ะในเมื่อเฮ็ดแล้วสร้างขึ้นมาแล้วแปลงขึ้นมาแล้วก็เลย <laughs> เอาเลยตามเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็วันที่เนาะค่ะเนาะวันที่ยี่สิบกว่าแล้วเนาะพี่น้องค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยามอีกห้ามื้อค่ะ อีกห้ามื้อวิไลก็สิได้เดินทางมื้ออื่นวิไลว่าสิไปตลาด หาไปหาซื้อต้นอ่าอ่าวุ้นเส้นต้นสนไปหาซื้อหม้อนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ไปหาซื้อหวด เพราะว่ามีพี่เพิ่นอยู่เยอรมันเพิ่นบอกว่าอยากได้แบบของวิไลที่วิไลซื้อมาหวดนั่นหาเทียมันมีอีกเนาะค่ะเนาะวิไลไปพ้ออีกหาเทียพ้ออีกแล้ววิไลสิซื้อไปฝากเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าให้เอาปลาแดกไปฝากวิไลสิเอาไปฝากอยู่เพราะว่ากระเป๋าวิไลบ่ฮู้ว่าสิใส่อิหยังเดี๋ยวสิขนปลาแดกไปฝากเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลอย่าลืมเด้อค่ะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้วิไลกับพ่อใหญ่มาร์คจะได้ทำคลิปใหม่ๆ แล้วไปถึงเยอรมันเดี๋ยววิไลจะพาเที่ยวตลอดอีกนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ